แฟรงค์รู้สึกดีใจมากที่มีหลงเข้ามาในชีวิต หรือมา ถ่ายซีรีส์ได้มาเจอกันมาใช้ชีวิตร่วมกัน ไปทำ activity ด้วยกัน คือมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย มันเป็นแบบ partner ที่ดีสำหรับผมมากๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับหลงเนี่ยผมพร้อมจะ support หลงเสมอ ถ้าหลงเจอเรื่องที่ไม่ดีหรือว่า เรื่องที่ไม่สบายใจเนี่ยก็สามารถมาระบายมาเล่าให้ผมฟังผมจะเป็นที่รองรับอารมณ์ของคุณเองนะครับผม แล้วก็เป็นพลังบวกให้คุณได้ตลอดเวลาเลย ถ้าไม่มีอะไรที่ไม่สบายใจเนี่ยก็สามารถโทรมาได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ผมพร้อมรับสายคุณเสมอ หลังจากที่หลงได้เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะยืนอยู่ข้างคุณครับ หวานเจี๊ยบ
อ้าวหลับเลยเพื่อน